ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคดีคุณแตงโมกันสักหน่อยค่ะ ดูเหมือนว่าจะเริ่ม ออกทะเลแล้วนะคะแต่ยังว่านะคะจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มันก็จะไปออกอ่าวไทยออกทะเลกันไปไกลพอสมควรทีเดียวเชียวค่ะ ค่ะเรา ย้วยไปดูคดีแตงโมกันนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้ดิฉันก็ออกจะสนใจอยู่ตรงที่ว่า มีผู้รู้นักกฎหมายอะไรหลายๆท่านพยายามจะมาพูดถึงเรื่องการรื้อคดีอันนี้เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ มีอะไรหลายๆอย่าง มันเริ่มผุดออกมามันไม่ต่างอะไรกันกับคดีชีกับอดีตชีกับพระที่แทนที่มีอะไรจะเอาไปให้หมดตั้งแต่ตอนแรกก็ขยักเอาไว้ อย่างที่ดิฉันบอกว่าเรื่องราวอันเนี้ย คุณแม่คุณแตงโมเนี่ย มีความผิดพลาดมากที่เอาหลักฐานสำคัญสำคัญเนี่ยนะคะ ไม่ส่งให้ตำรวจ แต่เอาไปส่งให้บังแจ็คคนอยู่ต่างประเทศจนทุกวันนี้ บอกเลยว่าถ้าคดีแตงโมไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่า อะไรที่มันควรจะอยู่ในเมืองไทยอยู่ในมือของคนที่ อยากจะรื้อคดีหรืออยู่ในมือของเจ้าหน้าที่มันดันไปอยู่ในมือของคนที่เรารู้ว่า เขามีความเป็นมิจฉาชีพอย่างไรอย่างบังแจ็ค และเรื่องราวคนพวกนี้ที่คิดจะมารื้อคดีทำไมถึงคิดมารื้อคดีเอาอีตอนที่ มันมาถึงจำเลย ที่เหลือคือมีจำเลยสองคนแรกเนี่ยเขารับสารภาพ เขารับสารภาพเพราะว่าข้อหาที่ตั้งก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเขารับสารภาพคนขับเรืออะไรพวกนั้นเขารับสารภาพแต่คนอื่นที่เขาอยู่บนเรือเขามองว่าเขาไม่ได้เป็นคน ขับเรือ แล้วถ้าแตงโมเมาเดินไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกเรืออะไรไปตกน้ำตายไม่ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมารับผิดชอบ การที่ไม่ใส่เสื้อชูชีพอะไรเป็น แตงโมเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ได้อยู่ความในความรับผิดชอบของใครเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่รับสารภาพในเรื่องนี้ เขาอาจจะมีความผิดเรื่องอื่นที่พอเกิดเรื่องแล้วตระหนกตกใจมีการโยนหลักฐานความผิดอย่างนี้มันใช่แต่เขาไม่รับสารภาพในเรื่องว่าเขาเป็นส่วนเป็นคนที่มีความประมาทและทำให้แตงโม ตกน้ำไป มันก็เลยพิพากษาไปแล้วพวกหนึ่งพวกที่ยังไม่รับสารภาพก็มาพิจารณาคดีต่อกันในตอนนี้แล้วการมารอรื้อคดีมารอเอา อีตอนที่มีคนรับสารภาพไปแล้วศาลตัดสินไปแล้วว่าความตายการตัดสินแบบนี้ก็คือศาลได้ลงความเห็นชี้ชัดไปแล้วว่า ความตายของคุณแตงโมเนี่ยเป็นความตายที่เกิดขึ้นจากการประมาทแล้วจมน้ำตายไม่ได้เป็นเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นการจะรื้อคดีตอนนี้ มันต้องมีหนึ่งหลักฐานใหม่ในการเสียชีวิตของคุณแตงโมไม่ใช่แค่ว่าถ้าโดดตรงนี้ไม่ใช่ว่าแผลบาดแผลมันไม่น่าใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องที่พูดกันมา ระยะหนึ่งแล้ว เราเลยจะเห็นว่าตอนนี้หลายๆคนเริ่มมาพูดถึงอย่างบางแจ๊กเริ่มมีบอกถูกตีหัวเขาสั่งให้เอาโทรศัพท์ไปเริ่มมีรวดลายเริ่มมีอะไรที่บอกว่าคดีนี้มันจะ มันจะเป็นอะไรที่มีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังมีการซื้อตัว คุณแตงโมด้วยเงินสี่แสนมีเสียงกรีดร้องมี มันพูดกันมาแล้วทั้งนั้น ที่แย่เข้าไปใหญ่ก็คือตอนนี้เริ่มเอาไสยศาสตร์เข้ามาแล้วค่ะ ที่จริงไสยศาสตร์มันเข้ามานานแล้ว ไอ้การที่เอานู่นเอานี่คนทรงไปทำพิธีไปอะไรริมน้องริมน้ำอะไรแล้วก็พูดกันแต่ตอนนี้มันเข้ามาถึงตัว จุดหลัก ของคนที่เคยตั้งทฤษฎีก้านมะยม อัจฉริยะค่ะ มีการฮือฮาว่า แตงโมเนี่ยถูกปลดปล่อยวิญญาณแล้วเดี๋ยวแตงโมจะมาเอาเรื่องกับไอ้คนที่ฆ่าเธอแตงโมจะมาคือ ไม่ให้แตงโมได้ไปสบายปลดปล่อยวิญญาณและให้แตงโมมาอาฆาตกับคนบนเรือ ต้องทำให้คนบนเรือต้องพินาศชิบหายไปด้วย แล้วก็มีอะไรที่ เรียกว่าเหนือธรรมชาติ ออกมาฮือฮากันขนาดปานเทพยังเอาไปขีดเส้นใต้พูดถึง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าเรื่องอะไร
ผมจะให้คนบนเรือนะครับ นอนไม่หลับทั้งชีวิต นะ ผมจะให้คนบนเรือนะครับ นอนไม่หลับทั้งชีวิตนะ
เขาฮือฮากันนะคะว่ามีวิญญาณแตงโม มาทำเสียงคลืดคลาดแล้วก็พูดคำว่าใช่ในขณะที่ อัจฉริยะเนี่ยนั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียว อัจฉริยะนั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียว แล้วก็มีเสียงนี้ขึ้นมาที่อัจฉริยะพูดว่าคนบนเรือจะนอนไม่หลับใช่ ฮือฮากันใหญ่เลยว่านี่เสียงแตงโมทุกคนรู้อยู่ว่าเสียงต้องเป็นเสียงแตงโมอย่างแน่นอนไม่ใช่ค่ะเสียงคล้ายเมียคนใดคนหนึ่งของอัจฉริยะและอีกอย่างหนึ่งอัจฉริยะไม่เคยนั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียว เพราะอะไรรู้ไหมคะ อัจฉริยะทำพวกนี้ไม่ค่อยเป็นคนที่เป็นคนบริหารจัดการในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ก็คืออีเจเล็ก กับลูกสาวของอัจฉริยะ ที่มีความรู้ทางด้านไอที เขาจะเป็นคนจัดฉากจัดอะไรให้เพราะฉะนั้นอัจฉริยะเนี่ยไม่เคยนั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียวเขาก่อนๆตอนที่ไม่มีม่านเลยดีนี้เป็นการกั้นผ้าม่านแล้วมีอยู่ทีหนึ่งลูกเล็กๆของอัจฉริยะเล่นกันแล้วก็คืออยู่หลังม่านเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วเหมือนกับหลุดออกมานอกม่านเพราะฉะนั้นอัจฉริยะไม่เคยนั่งไลฟ์สดคนเดียวค่ะ ต้องมีคนจัดการจัดฉากให้ แต่ทุกคนทำให้เชื่อทำให้ขนลุกว่าเนี่ยอัจฉริยะมีเสียงอันนี้ออกมาและไอ้คลิปเสียงอันเนี้ย มันเข้ามาทำทีหลังหรือเข้ามาทำตอนแรก คงต้องไปดูกันหน่อยค่ะ ค่ะดิฉันอยากให้ใครก็ตามทีที่จะเอาข่าวนี้ไปเต้าต่อไปเล่าต่อว่าเป็นเสียงแตงโมมาอาฆาตแค้นคนบนเรือโดยเฉพาะอัจฉริยะเนี่ยได้อวดอ้างว่าได้ไปทำพิธี ปลดปล่อยดวงวิญญาณของน้องแตงโมแล้วแตงโมจะต้องมาอาฆาตมาไล่ล่ามานั่นมานี่แล้วบอกว่าแตงโมเนี่ยถูกสะกดวิญญาณอยู่ที่วัดนั่นวัดนี่คือกลายเป็นเรื่องราวอะไรที่ไม่ต่างกับคดีน้องชมพู่ที่เอไลบอกว่าน้องชมพู่ถูกไอ้พวยเนี่ยเอาไปบูชายันเพื่อที่จะเอาไปทำเครื่องรางของขลังเอาวิญญาณไปเรียกเหล็กไหลเอาผมเอานู่นเอานี่ไปทำนวดเอาไปทำกุมารทองอะไรสารพัดที่จะมานั่งพูดกันโดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย อันนี้ก็เหมือนกันมานั่งพูดว่านี่มีการสะกดวิญญาณเห็นไหมน้องแตงโมจะเอาอย่างนี้ทุกคนก็ขนลุกกัน แต่ถ้าคุณเข้าไปดูในไลฟ์ของเขาตามที่ที่ฉันเอามาให้ดูนี่นะคะ เป็นนาทีที่ ห้าสิบจุดห้าหนึ่ง ราวๆนี้ อย่าไปฟังแต่เฉพาะไอ้ตรงที่ไม่ได้ยินเสียงใช่อย่างที่มีคนตัดมาในช่องของปานเทพเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่า ในไลฟ์ของ ไอ้แปะหรืออัจฉริยะเนี่ยมีเสียงนอกรบกวนตลอดเวลาเราได้ยินเสียงตั้งแต่มีรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านนะคะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์บลูนั่นก็คือว่าเสียงรบกวนมันเข้ามาได้ทุกทิศทุกทาง เขาไม่ได้อยู่ในห้องอัดเสียง อันที่สองก็คือมีเสียงลูกบิดประตูเหมือนกับใครแคลกเข้ามา แล้วก็มีเสียงคุยกันไปฟังดีๆนะคะ มีเสียงคุยกันเหมือนมีคนมีคนคุยกันแล้วก็พอถึงจังหวะนี้ก็มีเสียงใช่ อัจฉริยะไม่มีวี่แววว่าจะได้ยินเสียงนี้ไม่มีเลิกลาก เอฟ ซี ที่อยู่ในไลฟ์สดไม่มีใครได้ยินหรือมีคนท้วงติงจนกระทั่งมีคนมาเม้นชี้นำว่านาทีนี้ได้ยินเสียงชัดเจนเป็นเสียงน้องแตงโมจำได้ไม่ใช่เสียงแตงโมค่ะมีเสียงคล้ายดิฉันเคยได้ยินเสียงเมียทั้งสองคนของ อัจฉริยะนะคะ ทั้งเมียคนอีเจ๊ใหญ่กับอีเจ๊เล็กเคยได้ยินเป็นหนึ่งดูเหมือนจะเป็นเสียงเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เนี่ยเคยออกงานด้วยตอนที่เขาเปิดรับบริจาคหน้ากากเอ่ออนามัยอะไรกันตอนนู้นนานและตรงช่วงเป็นโควิดใหม่ๆนั่นแหละค่ะก็เห็นพาเจ๊ใหญ่ออกงูออกงานอะไรสารพัดนี่อยู่ก็เคยได้ยินเสียง ก็คล้ายๆกันแต่ที่แน่ๆคือมีเสียงรบกวนอยู่ตลอดเวลาที่เขาขึ้นไลฟ์มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์จากนั้นก็มีลูกบิดประตูเหมือนมีการเปิดประตูเข้ามามีเสียงคนคุยกัน ชุบชิบจับคำไม่ได้ไอ้คำว่าใช่เนี่ยจะชัดที่สุด ถ้าใครอยากรู้ไปนั่งฟังนานๆก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเป็นเสียงรบกวนที่อยู่ด้านหลังแต่ตอนนี้ทุกคนหยิบมาฉกตรงนี้มาเอามาเป็น ประเด็นอภินิหารในคดีแตงโมกันถึงดิฉันถึงบอกว่ามันออกทะเลไปไกลจริงๆมีนั่นมีนี่มีคนให้ค่าตัวหนึ่งแสนมีมี สารพัด แล้วคดีนี้ตามหลักอย่างที่ดิฉันเชื่อว่าถามว่ามันจะรื้อคดีได้ไหมได้ถ้ามีหลักฐานใหม่จริงๆที่เกี่ยวข้องคุณต้องการจะรื้อว่าเป็นฆาตกรรมมันก็ต้องมีหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม ไม่ใช่มานั่งดูภาพเก่าๆกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่านี่ตัดต่อไหมไม่ตัดต่อไหมตัดต่อไหมไม่ตัดต่อไหมอะไรอย่างนี้ คุณโยงเข้ามาหาคดีที่กำลังขึ้นอยู่บนศาลนี้ได้ไหม อีกทางเดียว ที่ถ้าคุณอยากจะรื้อคดีตอนนี้จะมาให้รื้อให้เขาเปลี่ยนข้อหามันทำไม่ได้เพราะมีคน รับสารภาพไปแล้ว ศาลก็ ต้องบอกว่าฟันธงไปแล้วว่า คนตายตายเพราะเป็นอุบัติเหตุ มีคนประมาทแล้วทำให้ เกิดคนเสียชีวิตขึ้นคือตกน้ำตาย ส่วนบาดแผลนั้นจะเป็นบาดแผลอะไรไม่ใช่สาระสำคัญแต่เธอตกน้ำตาย ถ้าคุณไม่มีหลักฐานอะไรใหม่มายืนยันว่ามี คนทำให้เกิดบาดแผลบนเรืออย่างที่พวกคุณพูดกันคุณก็รื้อคดีไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่จะรื้อคดีได้จริงๆก็คือว่าไอ้คดีที่คุณกำลังพูดถึงอยู่แล้วส่งไปให้ ดี เอส ไอ ตอนนี้ ดี เอส ไอ ยังไม่รับเป็นคดีพิเศษนะคะ นั่นคือเป็นคดีที่สืบเจ้าหน้าที่ ว่าประพฤติ ถูกต้องแล้วหรือไม่ในคดีนี้ ถ้าพวกคุณถ้า ดี เอส ไอ รับเป็นคดีแล้วคดีที่ ดี เอส ไอ รับเนี่ย ฝั่งแจ้งฝั่งร้องเรียนชนะคดีว่า คณะคดีทุจริตว่างั้นเถอะ ถ้าชนะคดีทุจริตพบว่าเจ้าหน้าที่ ทำทุจริตเกี่ยวกับหลักฐานเกี่ยวกับพยานอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในคดีน้องแตงโม ตรงนั้นอาจจะทำให้ผลคำพิพากษามันเปลี่ยนไปตามหลักฐานที่ถูกทุจริตมา อันนั้นคดีถึงจะรื้อได้แต่ต้องรอว่า ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีไหมแล้วจะคณะชนะคดีทุจริตไหมถ้าไม่ชนะก็จบค่ะ อันนี้มีหลายคนพูดหลายคนพยายามจะอธิบายแต่ อัจฉริยะปานเทพสุทธิ แสงงับเข้าไปแล้วไม่มีทางค่ะที่จะปล่อย ไอ้การมาอวดมาอ้างว่าผมยอมตายคุณยอมตายอย่างนี้มากี่คดีและคดีน้องชมพู่ก็เป็นแบบนี้คุณยอมตายคุณยอมนั่นยอมนี่พอถึงเวลาคุณก็ ลอยลำลอยลำไม่พอ ตอนนี้กลับมาย้อนตำหนิเจ้าหน้าที่ที่ตอนนั้นคุณชื่นชมว่าทำงานดีเยี่ยม ตอนนี้เพื่อมามีประโยชน์กับคดีแตงโมคุณย้อนไปตำหนิเจ้าหน้าที่ชุดเดิม แต่ก่อนคุณบอกว่าโอ้โหพี่ปั๊ดนี่อย่างนี้เลยพี่ปั๊ดนี่อย่างนี้เลยพอมาตอนนี้แล้วโอ้โหพี่ปั๊ดนี่ไม่ได้เรื่องนะ โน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 เลยนะ เดี๋ยวลองไปดูความเห็นของ ทนายชูชาติดูค่ะ ค่ะทนายชูชาติก็มีความเห็นเหมือนทนาย อาวุโสหรือนักกฎหมายอาวุโสหลายๆคนในเรื่องของคดีแตงโมไม่ใช่เห็นว่าจะรื้อคดีไม่ได้เลยหรืออะไรยังไงแต่เขาพูดไปตามหลักกฎหมาย และพวกที่กระเฮี้ยนกระหือรือจะรื้อคดีและมั่นใจว่าเป็นฆาตกรรมเนี่ยไม่มีใครฟังถ้าพวกคุณไม่ยึดหลักความจริงไม่ยึดหลักกฎหมายคุณไม่มีทางจะรื้อคดีได้นะคะ โดยเฉพาะคนอย่างอัจฉริยะที่ทุกคนบอกว่าโอ้โหท่านเป็นคนดีท่านเป็นคนนั่นนี่เวลาที่มันจมกองตีนลงไปก็ไม่เห็นคนพวกนี้ก็จะเงียบหายไปหมดแต่พอเข้ามาจับคดีอะไรที่ถูกใจพวกคุณคุณก็มาชูว่าเป็นคนดีเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ คนไอตอนที่ออกทฤษฎีก้านมะยมขึ้นมาคนก็ด่าทอ แต่เชื่อไหมคะ เสียดายที่เฟซดิฉันปลิวดิฉันมีหลักฐานว่าคนคนนี้ แฉไปไถไป ถ้าได้ข้อมูลอะไรมาจากคดีหนึ่งก็จะเอาไป ต่อรองกับอีกคนหนึ่ง ถ้าได้ตามที่ต้องการก็จะทิ้งคดีวางคดีนี้ไปจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น น้ำหน้าของอัจฉริยะดิฉันไม่เชื่อโดยเฉพาะ ทนายชูชาติเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆนี้สังเกตให้ดีนะคะ ทนายชูชาติ มีบางเรื่องที่ เขาเลือกที่จะเงียบและไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆ อย่างเรื่องของทนายตั้มเราจะไม่ได้เห็นการ ออกมาชี้ผิดไม่ผิดอะไรยังไงเขาจะทำเหมือนกับ ไม่เห็นไม่รู้แต่อย่างคดีแตงโมเนี่ย ทีมใหญ่ๆทุกคนอยู่ในฝั่งของแตงโมหรือคดีแตงโมถูกฆาตกรรมคนบนเรือจะต้องรับผิดชอบ แต่ทนายชูชาติออกมาพูดตรงๆแล้วก็ให้แง่คิดที่ดี ว่าเขาฟ้องไปแบบนี้เขายังพูดเลยว่าถ้าสมมุติว่า วันนั้นทุกคนปฏิเสธหมด ศาลยังไม่มีคำพิพากษาอะไรโอกาสที่จะมีหลักฐานใหม่มารื้อคดีมันก็ได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วเพราะมีคำพิพากษาไปแล้วว่า เสียชีวิตเพราะจมน้ำตายบาดแผลเกิดจากอะไรไม่ใช่สาระสำคัญในการให้เกิดความตาย ตอนนี้ทางอัจฉริยะถึงต้องออกมาขู่ว่าไอ้ใครที่เบิกความเท็จผมมีอยู่ในมือผมมีอยู่ในมือถ้าคุณสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าคนพวกนั้นเป็นเท็จเนี่ยนะ คุณทำไปเลยค่ะ ทำไว้อย่านั่งขู่ อย่านั่งอวด ผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ผมไม่เคยแพ้คดีใครคุณเคยโดดกราบตีนคนมากี่คนแล้วขอ คิดให้ดูให้ดีๆ คนหลายคนที่เขารู้ขี้เห็นไส้คุณแต่ตรงเนี้ยที่ที่ฉันออกมาพูดเพราะที่ฉันเริ่มเล็งเห็นว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วมีสะกดวิญญาณมีอันนั้นมีอันนี้มีเสียงเมียคุยกันข้างหลังแล้วแทรกเข้ามาก็กลายเป็นเสียงแตงโมซะงั้น คดีนี้ ความผิดพลาดมันอยู่ที่ ผู้ตาย ทำให้ทุกคน มีเรื่องพูดมีรายได้มีแสง แต่มีคน เห็นใจเธอบ้างไหม ทุกคนเธอตายไปแล้วเธอสงบแล้วทุกคนยังพยายามที่จะไปปลุกวิญญาณเธอ ตอนนี้ผมได้ปลดปล่อยวิญญาณแล้วนะเดี๋ยวแตงโมจะมาอาฆาตจะมาทำนี้ คุณปล่อยให้เธอ ไปสงบสงบไม่ได้เหรอคุณอยากจะรื้อคดีคุณทำไปมีคนชี้ช่องทางหลายคนก็คือ ไปเอาตั้งคดีใหม่ไอ้คดีทุจริตอันเนี้ยแล้วเอาให้ชนะเอาหลักฐานเอาให้ชนะถ้าชนะคดีทุจริตแล้วคุณก็จะรื้อคดีแตงโมได้เพราะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าความทุจริตนั้นทำให้หลักฐานบางอย่างเนี่ยไม่ถึงศาล แล้วเลยทำให้ศาลพิพากษาพลาดไปเพราะไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรหลายๆอย่าง เอาคดีทุจริตให้ได้เป็นหลักก่อนค่ะอย่าเพิ่งเอาผีสางนางไม้เอาวิญญาณเอาความอาฆาตเข้ามา ให้น้องแตงโมให้คุณแตงโมเธอหลับให้สบายไม่ดีกว่าเหรอ